ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับขอแต่ง EP ที่ 3 แล้วค่ะ วันนี้นะคะเทียนจะชวนมาแต่งหน้าง่ายๆนะคะ ลุคผิวแบบนี้นะคะ โดยใช้เครื่องสำอางราคาน่ารักน่ารักแบบถูกและดีนะคะ แต่จะบอกนิดนึงว่าคลิปนี้มันค่อนข้างยาวนะคะ ฉะนั้นน่ะ ในช่วงที่เทียนกำลังลงเครื่องสำอางค่ะ ที่ไม่ใช่ในช่วงที่อธิบายเทียนจะขออนุญาตเร่งคลิปนิดนึงนะคะเป็น 1.5 เนาะอาจจะมีเวียนหัวบ้างในบางจังหวะก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ราคานะคะ บางตัวในคลิปที่บอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปขึ้นในข้างล่างให้ดูแทนนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอหน้าสดน่ากลัวหน่อยนะ โอเคมากับหน้าสดนะคะ สดแบบสดมากคือดูทุกคนดูตาสิแบบดูเลยนะว่านอนน้อยขนาดไหนนะคะ ไม่ต้องนับชั่วโมงการนอนกันเลยดีกว่านะคะ ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เดี๋ยวจะหายตกใจแล้วเพราะจะแต่งหน้านะคะ โอเค อย่างที่บอกนะคะ วันนี้นะคะ เทียนจะพยายามควบคุมราคาของเครื่องสำอางเนาะให้อยู่แบบต่อชิ้นไม่เกิน 1,000 บาท หรือส่วนใหญ่จะไม่เกิน 500 บาทด้วยซ้ำคือช่วงนี้ แทบจะไม่ต้องพยายามเลยรู้สึกว่าตัวเองอะใช้ของถูกและดีเยอะมาก จนแบบ ต้องกลับมาทำขอแต่งอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค แต่ว่าลุควันนี้ก็จะเป็นลุคตามใจฉันนะ เป็นลุคแบบ ไม่รู้ไปดูเอาข้างหน้าอะไรอย่างงี้โอเค มาเริ่มที่งานผิวเลยค่ะ งานผิวนะคะ ช่วงนี้เทียนใช้รองพื้นตัวหนึ่งราคาหลักสิบเองทุกคนเจ้านางนะคะ ตัวนี้ราคาแค่ 59 บาททุกคนนะคะ เทียนใช้เบอร์ 02 นะ ผิว 2 สีจริงมี 3 เบอร์นะคะ มีเบอร์ C21 02 แล้วก็เบอร์ 3 อีกเบอร์หนึ่งมั้ง ตัวนี้คือดีแบบดีมากจริงๆอ่ะ เทียนมีตัว test ของ YSL อีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าเทียนชอบอันนี้มากกว่าแหละทุกคน มาดูซิว่ามันจะปิดร่องรอยอารยธรรมบนใบหน้าของเทียนได้ดีขนาดไหน ทุกคนจะประทับขนาดไหนมาดูกัน แล้วคือจะบอกว่าสีดีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูแบบ ครึ่งหน้าก่อนเนาะ เนื้อผลิตภัณฑ์เขาก็จะมีความแบบค่อนข้างเหลวแบบเกลี่ยง่ายดูดิ อ่ะดูใกล้ๆ สีแบบ เหลืองนะ เหลืองแบบ ยังไงไปกันหน้าเราได้นะคะ โหตาแบบ ไม่ไหว ตาไม่ไหวแล้วตอนนี้นะคะ อ่ะลงด้วยแปรงนะคะ เดี๋ยวจะเห็นเลยเดี๋ยวดูเลย เดี๋ยวเห็นเลย จริงลงเยอะไปนิดนึงนะเนี่ย ดูดิ เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ มันดีอะทุกคน มันดีแบบดีมาก เนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วว่าแบบ คือสีก็สวย แล้วปกปิดก็คือดี แล้วมีความทำไม ความฉ่ำทุกคน มันไม่ได้แมทซะทีเดียวนะคะ มันมีความฉ่ำอยู่ เอาดูใกล้ๆเลย คือหน้าเทียนอะมีสิวขึ้นเพราะอะไรรู้ป่ะ เทียนอะใช้แมส เทียนอะแพ้แมส ปกติเทียนต้องใช้แมสของดร.พงษ์เท่านั้นอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนั้นอะที่ไปงานอะคือหาแมสผ้าไม่เจอ เพราะด้วยความรีบอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยกลับไปใช้แมสเขียวเหมือนเดิม สรุปก็คือเราแพ้ไง ใช้วันเดียวคือผดขึ้นเห็นไหมตรงเนี้ย เนี่ยผดขึ้นเต็มเลย เนี่ย เดี๋ยวไปลงข้างหนึ่งให้ดูค่ะ อ่ะ ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองด้านจะเห็นได้ว่าผิวก็มีความงานฉ่ำงานอะไรอยู่เนาะแล้วก็ มันดีอะแล้วเทียนไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลยก็คือใช้เนี่ยจะเห็นรอยเล็กๆน้อยๆเทียนไม่ได้ซีเรียสมากนะคะเทียนก็ใช้ตัวเนี้ย tap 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 เข้าไปตัวเดิมนะคะโอเคต่อมานะคะเทียนจะมาลงไฮไลท์กับ contour หน้านะคะ ไฮไลท์เนี่ยเทียนใช้มาตลอดแล้วคือแบบเทียนพบว่าเพื่อนๆเทียนก็ใช้กันเยอะนะคะตอนที่ไปงานแต่งรอบที่แล้วก็เห็นเพื่อนๆใช้กันด้วยอะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือของ Moresca นะคะเทียนมีเป็นแบบซองเนาะราคาน่าจะ49 19 บาทนะเป็นสีไฮไลท์ที่เป็นสีทานสว่างเนาะมันจะมี2สีอันนี้เทียนเรียกสีที่มันค่อนข้างขาวขึ้นมานิดนึงนะคะอ่ะโอเคแล้วก็ตัวนี้เป็นสิ่งที่เทียนเพิ่งค้นพบทุกคนคือเทียนอยากได้ contour stick นะแล้วก็แบบไปเจอที่ตลาดทุกคนของซีวันนาซึ่งดีมากๆนะเนี่ยด้านนี้เป็น contour เนาะด้านนี้จะเป็นไฮไลท์แต่ว่าจริงๆมันเป็นเขาเรียกแบบเป็นคอนซีลเลอร์แต่ว่ามันทำให้หน้าสว่างวันนี้เทียนจะใช้ให้มันครบๆไปเลยเนาะจริงๆเทียนเวลาแต่งหน้าก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้นะแต่ว่าแบบวันนี้ก็คือจะมาทำให้ดูครบๆไปเลยเพราะว่าไหนๆก็มารีวิวแล้วเนาะ โอเคเทียนจะลงตัวไฮไลท์ก่อนนะคะ แบบลงตรงกลางๆจุดที่อยากให้มัน pop up ขึ้นมาเนาะ รู้เลยนะวันนี้ใช้ palette อะไรอะ <laughs> เนี่ยมันก็จะดูแบบพุ่งๆขึ้นมาทุกคนแล้วเนื้อมันก็แบบไม่ได้หนามันแบบมันเนียนไปกับผิวเราได้แบบโอเคเลย ลงใต้ตานิดนึง ลงแค่แบบบางจุดเทียนจะอาจจะไม่ได้ลงแบบทุกๆจุดนะคะ ตรงที่แบบอยากให้มัน pop up ขึ้นมาใต้ตาเรานี่คือข้อดีคือเนื้อมันไม่หนาทุกคน เนื้อมันแบบเนื้อมันดีอ่ะ ตามแบบโหนกคิ้วเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยหัวตา ด้านบน เนื้อมันบางดีอะนี่กลิ่นหอมอ่อนๆนะที่ไม่แน่ใจว่ามีน้ำหอมแบบมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยถ้าหากว่าใครแพ้น้ำหอมก็ลองดูก่อนเด้อ อ่ะก็จะเห็นได้ว่าหน้าเราก็จะมีจุดที่มันขาวแบบ pop up ขึ้นมาเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้หน้าหนาอันนี้คือฉันชอบมากนะคะผลิตภัณฑ์ที่ดีนะก็คือจะต้องเป็นเนื้อครีมที่ไม่ทำให้ผิวหน้าเราดูหนาเพิ่มขึ้นเนาะต่อมายังไม่พอค่ะใช้ให้ดูเลยค่ะลงไฮไลท์ไปนะไฮไลท์ตัวนี้ก็จะมีความแบบ แนบเนื้อไปเลยอะดูแบบดูไม่ออกเลยว่าไฮไลท์นะเป็นไฮไลท์แบบน้ำสีประมาณนี้แต่อันนี้บีบเยอะไปเนาะ อ่ะไปทาให้ดู ใช้นิ้วนี่แหละค่ะ ลงทับไปในตรงที่เราลงไปเมื่อกี้นี่แหละ เทคนิคของเทียนคือลงพวกนี้ก่อนเนาะแล้วค่อยลงแป้งลงอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะแบบมันจะดีอะ จริงๆอาจจะบอกว่าไฮไลท์ตัวนี้นะคะสามารถลงทับแป้งได้เลยเพราะว่าแต่ก่อนเทียนก็แบบลงทับแป้งอะไรเงี้ย มันไม่เป็นคราบนะทุกคนอันนี้ข้อดีของมันนะถึงมันจะเป็นน้ำแต่มันไม่เป็นคราบแสดงว่าผลิตภัณฑ์เขามันแบบ มีคุณภาพจริงๆ อ่ะ โอ้ยหน้าเริ่มเลื่อมขึ้นมาแล้ว <laughs> หน้าเลื่อมมากเขาเรียกอะไรนะหน้าเริ่มใสเหรอแต่มันไม่เห็นอะไรเลยนะจริงๆนอกกล้องคือแบบทุกอย่างคือแบบกลืนไปกับผิว โอเคนะคะตอนนี้หน้าฉ่ำมาเลยอ่ะต่อมานะคะลง contour stick ค่ะอีกด้านหนึ่งเนาะ สีอ่ะกำลังดีนะสีก็คือเนี่ยสีประมาณนี้นะคะไม่เขาเรียกอะไร ไม่ดำเกินไม่แดงเกินนะคะ มันจะแบบเดี๋ยวนะ เห็นไหมหน้าก็คือดูแบบ เรียวขึ้นมาเลยดี ปิดจมูกให้ดูทำให้ปีกจมูกเราหายไปแล้วก็จมูกดูสันเป็นคม เส้นผมก็ทำไฮไลท์เฮ้ย ปีกจมูกใหญ่มากนะคะเราก็ต้องแบบนิดนึง ลบเหนียงลบกรามกันหน่อย เนี่ยนะต่างแล้วนะสองข้างอ่ะหน้า นะข้างหนึ่งบานข้างหนึ่งหุบแล้วนะตอนนี้นะ หน้าผากก็คือลบความถึกนิดนึงเนาะ อ่ะ มาแล้วตอนนี้หน้ามีเรียกอะไรมีกรอบมีอะไรอันนี้ที่ไปปรับไฟนิดนึงนะเพราะรู้สึกว่าเมื่อกี้มันขาวแบบมันสว่างไปหน่อยมันมองแทบไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยปรับให้มัน drop ลงมานิดนึงเนาะมันจะได้มองเห็นแบบรายละเอียดบ้างอะไรเงี้ยค่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปลงแป้งซึ่งจะบอกว่าเทียนมีแป้งของเจ้านางทั้งแบบแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งผสมรองพื้นเลยทุกคนวันนี้นะเทียนจะเลือกลงเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะเพราะว่าเทียนเคยลงมาแล้วแล้วเทียนก็มั่นใจนะคะแล้วก็จริงๆอ่ะ แป้งฝุ่นเขาเห็นไหมใช้จริงเหลือน้อยแล้ว แป้งฝุ่นเขาอะค่ะเป็นแป้งที่มีความละเอียดแล้วก็เป็นแป้งที่ไม่มีสีอะแบบทาแล้วเป็นธรรมชาติแบบ ทาแล้วก็แบบเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเหมือนแบบเหมือนแค่ทำให้หน้าไม่มันวาวเฉยๆอะค่ะซึ่งดีมากซึ่งเนี่ยแหละเทียนชอบอะไรแบบนี้เพราะว่าบางทีอะ แป้งอะชอบเปลี่ยนสีรองพื้นบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยเทียนไม่ชอบนะคะแต่เขาบอกว่าถ้าใช้คู่กับแป้งของเจ้านางตัวเนี้ยค่ะจะทำให้แบบ เขาเรียกอะไรอะเมคอัพมันแบบมันกลืนกันดีมันเกิดมาเพื่อกันและกันเดี๋ยวเทียนลงให้ดูข้างหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วอะเทียนจะไม่ค่อยชอบการแบบทาแป้งผสมรองพื้นทับกับรองพื้นนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะทำให้หน้าเราหนาเกินไปอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ไม่ค่ะก็คือเป็นงานกริบที่แบบเหมือนเป็นรองพื้นที่แบบเกิดมาเพื่อเทียนปรับสี ให้มันเป็น ปรับสีดีกว่ารู้สึกว่าอันนี้ก็มองไม่ชัดเหมือนกัน เอาไง อ่ะ หลายใจเนาะโอเคอ่ะต่อ อ่ะ เห็นไหมว่า มันเขาเรียกอะไรอะรองพื้นกับแป้งอะ มันไปด้วยกันทุกคนมันไม่ทะเลาะกันมันไม่แยกทางกัน แล้วว่าเทียนว่ามันก็ไม่ได้ทำให้หน้ามันดูแบบหนาขนาดนั้นอะ แบบทาออกงานอะไรเงี้ยหรือทาแบบถ่ายงานอะไรเงี้ยได้เลยไม่ติดนะเทียนไม่ติดเลยทาไปแบบออกแดดออกงานแห่ขันหมากมาแล้วเด้อ ไม่ตายนะจ๊ะ เห็นปะ ตอนนี้เทียนจะมีสิวตรงนี้นึงนะมันจะแห้งนิดนึงแล้วมันทำให้แบบว่ามันไม่ค่อย complete เท่าไหร่ตรงช่วงสิวให้อภัยด้วย อ่ะเดี๋ยวไปทาอีกข้างหนึ่ง มาแล้วนะคะก็หน้าคือรองพื้นกับแป้งอ่ะมัน เทียนรู้สึกว่าแบบ มันกลืนไปด้วยกันอะแต่ว่าโอเคมันก็จะให้ลุคที่ดูแบบเป๊ะกว่าเนาะแต่มันก็ไม่เกินไม่ได้ตะโกนเลยขนาดนั้นนะคะไอ้เบอร์แป้งที่เทียนใช้คือเบอร์02เช่นเดียวกันกับตัวรองพื้นนะคะ ก็แนะนำว่าใช้เบอร์เดียวกันได้นะคะ ปัดแป้งส่วนเกินออกนิดนึง ต่อไปเทนก็จะใช้แป้งเซเลน่านะที่เทนใช้มาตลอดเลยก็คือจะใช้แบบปกปิดเป็นบางจุดนะคือแป้งจะมีความปกปิดความหนาแล้วก็ความเข้มนะคะ เทียนใช้เบอร์ 03 แหละดูดีเลอะเทอะอันเนี้ยไม่ถึง100นะแต่ว่าไม่ได้ใช้ทั้งหน้าถ้าใช้ทั้งหน้ามันจะหนาเกินไปอันนี้คือแป้งที่แบบทาทั้งหน้าแล้วหนาหรือไม่ควรทาแบบผสมรองพื้นอะไรเงี้ยเนี่ยดูดิใช้ปิดตรงนี้แต่ว่าตรงนี้คือแบบด้วยความที่มันแห้งอะมันไม่หายไปหรอกมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละแต่ไม่เป็นไรค่ะที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะ เนี่ยเห็นรอยดำๆปะมันก็เอามาโบกเพิ่มเห็นไหมเนี่ยมันจะช่วยได้ดีพอสมควรนะคะลงแค่บางจุดเท่านั้นอะมันก็จะเก็บงานแค่แบบบางจุดใต้ตาก็คือโอเคอยู่นะหมายถึงว่าไอ้แป้งเนี่ยก็สามารถช่วยแบบปกปิดใต้ตาได้โอเคต่อมานะคะที่จะลงไฮไลท์แบบดินน้ำมันอะไฮไลท์แบบ วันนี้คือลงไฮไลท์แบบบึ้มบั้มมากเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้กระโดดหรือตะโกนอะไรเลยนะตัวนี้เป็นสูตรตัวที่ซื้อมาใหม่เป็นของจีนซื้อที่ตลาดนัด120 บาทนะรู้สึกไปลองแล้วชอบอะแต่ว่าเรามาแกะ ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนี่ยเป็นของอันเนี้ย อะไรอะ jelly highlight what ไม่รู้เป็นภาษาจีนหมดเลยทุกคน เอามาลองดูเนาะเพราะเมื่อวานแบบจริงๆก็ถ้าปกติเทนก็ใช้เมอริสกานั่นแหละแต่แบบอันนี้คือมันเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ค่ะทุกคน โอ้ย เป็นอย่างนี้เป็นเนื้อเจลมันเป็นเนื้อเหมือนเนื้อดินน้ำมันอะ เนี่ยเนื้อดินน้ำมันแบบเนี้ย คือชอบเพราะว่าเนื้อมันดูกลืนไปกับผิวดีนะคะเดี๋ยวมาลองไปพร้อมๆกัน จมูกเราจะจ่าดูพร้อมกัน ธรรมชาติดีทุกคนแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> อันนี้ด้านที่ไม่ได้ทานี่ด้านที่ทาด้านนี้ก็เล่นแสงมากกว่านิดนึงเนาะแต่ข้อดีคือแบบ มันเป็นธรรมชาติดีดูเป็นเงาๆขึ้นมาเฉยๆอะทุกคน ดีอยู่นะดีอยู่นะ ดีอยู่นะ ชอบอะไรที่แบบไม่ตะโกนมากอะ เดี๋ยวสิวขึ้นไหมก็รู้เรื่อง ดีอยู่อะของจีนอันเนี้ยมัน ปกติไฮไลท์ถ้าซื้อมาแบบราคาแบบถูกๆอะไรเงี้ยนะส่วนใหญ่มันจะเป็นก้อนมันจะเห็นอะมันจะทาแล้วมันจะแบบลอยขึ้นมาอุ๊ย ดูใกล้ มัน เขาเรียกอะไรอะ มันไม่โดดออกมาเป็นก้อนนะเนาะ เสร็จแล้วเรามา contour แบบ นี่บ้างแบบตลับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งดีที่เพิ่งค้น <coughs> สิ่งที่เพิ่งค้นเจออีกแล้วนะคะสีแบบดีมากสีแบบ บอกไม่ถูกอะสีมันดีอะแล้วพอปัดออกมาแล้วมันก็โอเคด้วยแบบ ODBO 120 บาทเท่านั้นทุกคนลอง ใช้มาแล้วประมาณสักเกือบวีคนึงอะที่ว่ามันโอเคอะมันเป็นสินค้าราคาแบบดีที่แบบใช้งานได้จริงๆอะ ที่เป็นคนบ้า contour เหมือนกันเนาะ คือเนื้อมันไม่จับตัวไม่เป็นปื้ดๆอะมันฟุ้งๆอยู่เหมือนพอสมควรแล้วก็ติดค่อนข้างทนนะดีเลยอะ แล้วนอกจากเราเป็นคนที่แบบบ้าการ contour ด้วย บางทีของถูกและดีนี่มันก็แบบก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เนี่ยดูดิหน้าผากจากที่แบบเขาเรียกอะไรนะล้านมากๆก็ดูแบบเฮ้ยดูดีขึ้นนะคะจมูกก็ใช้แบบใช้นิ้วแล้วกัน ชอบแบบจมูกอะไรที่แบบชอบแบบใช้นิ้วมากเวลา contour มันจะแบบเหมือน control อะไรง่ายขึ้นอ่ะ รู้สึกว่านั่งเบี้ยวนิดนึง <laughs> อ่ะโอเคประมาณนี้นะ สีโอเคเลยอะสีมันแบบคือเราอยากเปลี่ยน contour เพราะว่าเราอยากได้อันที่มันมีสีเข้มขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย อ่ะโอเคต่อมาเป็น ปัดแก้ม ปัดแก้มวันนี้ใช้ของ supermom นะคะอันนี้พี่วิชนะคะ <laughs> พี่วิชที่มาออกคลิปกับเรานะคะเป็นคนขายเทียนเองนะคะเหมือนเขาเอาแบบ มาขายให้อะไรอย่างเงี้ย คือเขาขายถูกมากอะทุกคนมันประมาณหลักสิบเท่าไหร่เนี่ยแหละประมาณหลักแค่หลักสิบอะ โอ้ยเปิดไม่ออกแป๊บนึงนะ โอ้ยเมื่อกี้เล็บขูดแบบเป็นผงเลย สีนี้ตอนแรกก็แบบไม่ get ว่าแบบเฮ้ยทาออกมาแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ดีนะแต่ดีชอบ ปกติแบบเป็นคนไม่ค่อยทาแก้มส้มอะรู้สึกว่าแบบไม่เข้าแต่อันเนี้ยดีเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นบัตรหลักสิบที่แบบเรารักอะเนี่ยดูดิสีมันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ มันก็ไม่ใช่สีบ่มหรอกแต่มันเป็นสีแบบ น่ารักดีอะสีแบบเนี้ยชอบ ชมตัวเองอะอะไรวะ แดงไปไหม ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองทุกคน ชอบโอเคต่อมางานตากันค่ะ งานตาถูกและดีเทียนก็แนะนำเป็นตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ของเมลินดาค่ะตัวนี้ ดูว่าใช้จริงเนาะสีที่เทียนชอบใช้คือสี White Egg ค่ะทาไปเลย มันเป็นสีแบบกรีดๆมุกๆที่แบบนี่เทียนติดสติกเกอร์นะเป็นสีกรีดๆมุกๆที่แบบเห็นแหละเห็นว่าแบบเอ้ยทามาแต่ว่าคือสีอุ้ยสีมันโอเคอะสีมันไม่ลอยไม่โดดแล้วก็มันไม่ได้ขาวมากมันเป็นสีแบบกลางๆน้ำตาลทองๆมุกๆอะไรเงี้ย glitter มันก็ไม่ได้เม็ดเล็กขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้เม็ดใหญ่แล้วก็ที่สำคัญนะติดทนมาก ให้แบตจะหมดอ่ะกลับมาแล้วทุกคนทุกคนใช่ไหมว่ามันผ่านไป1 ชั่วโมงอะเมื่อกี้นะ คือว่าแบตหมดแล้วทีนี้เทียนมีที่ชาร์จแบตเทียนพังใช่ไหมเทียนก็เลยใช้ตัวที่เป็นที่ชาร์จแบตแบบสำรองของเทียนไปก่อนอะไรเงี้ยมันช้าแล้วแบบรอไปรอมาหลับอันนี้คือหน้าหลับไปเกือบชั่วโมงอะเพิ่งตื่นไม่เป็นไรเพื่อทุกคน เราถ่ายต่อเมื่อกี้นี้นะคะเราจำได้ว่าคือทาตาใช่ไหม อ่ะเมื่อกี้ทาสี White Egg จำได้เนาะจำได้แบบยังฝันถึงอยู่เมื่อกี้นี้ โอ้ยง่วงอะไรขนาดนั้น <laughs> แล้วก็เราจะ ขัดเบ้านะคะด้วยสี Bigger เหมือนเดิมทำไมต้องออกเสียงแบบอย่างนั้น เป็นออกส้มๆเนาะเข้ากับแก้มพอดีสีประมาณเนี้ยเนี่ยโหสีมันแบบจะบอกว่าเป็น palette ที่ดีมากแต่ออกงานได้เลยสีชัดสีชัดดีแล้วก็เนื้อมันไม่แบบฝืดอะเนื้อมันไม่เหนียวๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ติดสติ๊กเกอร์มาเด้งๆนิดนึงนะ เห็นไว้ ไม่เด้งอะหลุดเลย เบาๆนิดนึงนะต้องเบามือนิดนึง นั่งหันหน้าเบี้ยวไปนิดนึงโอเค แล้วก็ เทียนจะใช้ของไฮไลท์ตัวนี้ของพี่น้องฉันนะคะ ลงไปแบบ ใต้ตานิดนึง เป็นให้มันดูแบบเป็นมุกๆเนาะเนี่ยเขาเรียกอะไร dolly eye เนาะ dolly eye ประมาณนี้นะคะโอเคต่อมานะคะเทียนก็จะไปเขียนคิ้ว เอาจริงๆลงอันนี้ให้ดูเหมือนกันนะช่วงนี้ได้อันนี้มาแต่ว่ามันจะหลุดธีมไหมอะ ตัวนี้มันน่าโทนส้มแล้วอะไปสีนี้มันจะหลุดธีม อันนี้เป็นสี Cherry Bomb มาเปิดให้ดูนะของ Merrezca นะเป็นของถูกก็ดีอย่างหนึ่งถามว่าถูกมากไหมมันก็ไม่ได้มากตัวนี้จะประมาณ 200-300 ได้ไหมตัวนี้นะ ตัวนี้ประมาณ199นะคะที่ซื้อมา ต่อมาเขียนคิ้วก็ดีกว่า เขียนคิ้วจะเป็นตัวเดิมเลยนะคะ อ๋อเมื่อกี้ลืมอ๋อเมื่อกี้พูดไป นี่คือการเพิ่งตื่นนอนนะคะเมื่อกี้พูดไปยาวเลย เขียนคิ้วเสร็จแล้วข้างหนึ่งนะคะโดยใช้ที่เขียนคิ้ว Giffarine Innovia ตัวนี้ที่เคยใช้ในคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวขึ้นราคาให้เพราะว่าขายจ้าขาย Giffarine จ้าทุกคนอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอันนี้คือเพิ่งตื่นแล้วมันก็จะเบลอนิดนึงนะทุกคนขออภัย ก็ดึงลงมา ไปข้าง ไหนไงมีคิ้วมีมงกุฎของหน้าแล้วนะทุกคนโอเคไปต่อที่นี่เลยค่ะดินสอเขียนคิ้วเอ้ยดินสอเขียนตาเนาะกับมาสคาร่าอันนี้ดีมากฝั่งหนึ่งเป็นหัวดินสอฝั่งหนึ่งเป็น จึ๊บนะคะราคาประมาณ100 กว่าบาทของพี่น้องฉัตรอะทุกคนดีไม่ไหวยิ่งตรงปากกายิ่งดีอันนี้ก็นิ่มมากอ่ะเดี๋ยว ทาให้ดู ทาข้างในเนาะ ซึ่งแบบเทียนก็จะแบบไม่ได้ทาทั้งทั่วตานะเอาแค่แบบ ขอบหลังๆอะแล้วก็ดึงออกมา เนี่ยมันนิ่มแล้วแบบโอ๊ยทาง่ายเวอร์ทุกคน ดูดิ ดูสิวันธรรมดาเทียนก็จะไม่ได้ลงเป็นแบบตัวปากกาเมจิกเนาะให้มันดูฟุ้งๆไปแต่ว่าก็วันนี้ไหนๆก็ไหนๆก็ลงให้ดูไปเลยแล้วกันนะคะตัวนี้คือแบบเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบบางเรียวแล้วแบบ คมแบบดีแบบไม่ไหว ดีแล้วก็เทียนชอบ ช่วงนี้ชอบทำไฟนะ ไฟตาตรงนี้รู้สึกว่าทำแล้วดูมีเสน่ห์คิดไปเองอะนี่ก็คิดไปเองอะเนาะแต่แบบชอบอะอ่ะต่อมานะคะใกล้เสร็จละเดี๋ยวเราไปต่อที่ ไม่สิไปทาปากก่อนแล้วเดี๋ยวฉีดสเปรย์ก่อนแล้วเดี๋ยวเทียนจะไปปัดขนตาอ่ะปากวันนี้นะคะก็ใช้ของ เจ้านางเหมือนเดิมนะคะสีเจ้าหญิงรัตติกาลนะคะสีมันจะดู สีนี้มันทาเป็นสีเบจปากได้แล้วเนื้อดีแล้วก็สวยนะคะ เป็นลิปแมทนะคะ ทาไปเลยจ้ะ เฮ้ยอย่าลืมทานี่ทาลิปมันตอนนี้เป็นแมทที่นุ่มนะ คือเนื้อไม่ฝืดอะ เนื้อนุ่มๆเป็นแมทที่แบบยังมีความนุ่มๆอยู่ สีแบบนูดส้มๆนูดพีช เทียนชอบทาสีประมาณนี้มากเลยอะ แต่เพื่อไม่ให้มันดูแบบซีเซอร์จนเกินไปนะคะที่จะใช้ตัวนี้ ซึ่งดีมากนะคะ เป็นลิปซองนะคะ เป็นของ Merrezca นะคะ ตัวเนี้ยดี คือมันไม่ใช่แค่ติดนะ แต่มันมีความแบบ เงาๆด้วยนะ แล้วมันก็แบบ กลืนไปกับปากเราได้แบบดีมากๆ เนี่ย ดูดิ มันยังมีความแบบ เงาๆอยู่เลยอะ ทาง่ายด้วยนะ อ่ะ ทุกคนปรากฏว่าเทียนหาสเปรย์ฉีดหน้าไม่เจอค่ะ อ่ะทุกคนเมื่อกี้ถึงไหนแล้วอะเมื่อกี้คืออุปสรรคมาอีกแล้วคือ 1 แกร็บมาส่งกาแฟ 2 น้องหมาปวดชิงช่อง อยากไปเดินเล่น วันนี้แต่งหน้าไม่เสร็จ วันนี้แต่งหน้าไม่เสร็จแน่นอนจำได้เมื่อกี้นี้คือบอกว่าเดี๋ยวจะไป ฉีดสเปรย์แต่ว่าสเปรย์หาไม่เจอนะคะ ไม่รู้ไปไหนก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้ด้วยความที่หน้าเรามันผ่านไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วอะมัน เขาเรียกอะไรมันกลืนกันไปแล้วไม่ต้องใช้สเปรย์ในการแบบทำให้หน้ามันดูฉ่ำให้หน้าเราฉ่ำแล้วนะคะ โอเค เราจะมา ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นขั้นตอนของการ ดัดและปัดขนตานะคะ โดยที่เทียนจะใช้จึงที่ปัดขนตาตัวเดิมนะคะของ Giffarine ขายค่ะ ราคาตรงนี้ แล้วก็มาสคาร่าเขียวในตำนานจ้า ไปจ้ะไปเลย คือเทียนใช้มาสคาร่าแบบลองเปลี่ยนอะไรดูแล้วรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้อะมันต้องเป็นตัวนี้เท่านั้น เป้าอั้น ดัดไปเลยจ้ะ ย้ำๆให้มันแบบพุ่งๆไปเลยจ้ะ งอนจริงเด้อ ตัวนี้ก็คืออยู่ทั้งวันแล้วก็งอนแล้วก็เป็นธรรมชาติดีนะคะ แล้วปัดคิ้วได้ด้วย ปัดคิ้วสวยอะปัดคิ้วแล้วก็ตั้งสวยดี เอาที่เหลือมาปัดคิ้วให้มันตั้งขึ้นนะ เป็นไง เฮ้ย ดี โอเค finish แล้วค่ะ โอ้คลิปนี้ถ่ายจนจบเก่งมากนะคะ บอกตัวเอง โอเคนะ เมื่อกี้เราไปปัดขนตาดัดขนตาอะไรกันเรียบร้อย ลุคนี้ก็เป็นลุคแบบ จริงๆก็เป็นลุคแบบไปไหนก็ได้นะอะไรดี ลุคมันไม่ได้แบบประเจิดประเจ้ออะไรมากมายเลย ธรรมดาธรรมดามากๆนะคะ ก็เป็นงานแต่งหน้าง่ายๆ กับสินค้าที่ราคาเบาๆอ่ะ รู้สึกว่าแต่งออกมาสวยเหมือนกันนะ โดยเฉพาะนางเอกของมันนี้คือรองพื้นและแป้งนะคะ เทียนมองว่าเขาแบบเนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปทุกคนดูดิ มันยิ่งแบบ กลืนไปด้วยกัน แต่แอบหักคะแนนนิดนึงว่ามันมีความตกร่องตรงตานะ ซึ่งเทียนลองมาหลายครั้งแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่าด้วยความที่เราใช้แป้งผสมรองพื้นลงไปที่ตรงตา แต่โดยส่วนตัวเทียนต้องบอกก่อนนะว่าเทียนเป็นคนไม่ซีเรียสเรื่องนี้ เพราะว่าตาเรามันเป็นเส้นๆน่ะ มันมีโอกาสเกิดการตกร่องได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากเนาะ ทำไม่ได้น่าเกลียดมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนอื่นๆก็คือแบบ ดีนะดีกว่าเมื่อต้นคลิปที่หน้าสดอะเอางี้ดีกว่า โอเคนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วก็สามารถแต่งตามกันได้แบบง่ายๆด้วยแล้วก็สินค้าเดี๋ยวเทียนจะพยายามลงราคาไว้ให้แต่ว่าจริงๆแล้วราคามันก็แตกต่างกันจากที่เราซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่สำคัญนะคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์กับคนที่ ไม่ได้อยากลงทุน budget เยอะในการเอาไปซื้อเครื่องสำอางอยากไปเอา ไปลงทุนอย่างอื่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือน้องๆวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะใช้ได้แน่นอนเพราะว่า ราคาน่ารักทุกตัวนะคะเดี๋ยวพยายามลงราคาที่แบบคิดว่าทั่วๆไปเขาขายกันประมาณนี้ให้นะคะก็ยังไงก็มีคำถามอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วก็อยากให้เทียน ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแต่งหน้าแบบไหนบอกได้นะคะแล้วเดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูอีกนะคะวันนี้ต้องขอไปก่อนนะบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะอ๋ออย่าลืมเดี๋ยวเทียนจะเอาหน้านี้แหละ ไปรีวิวน้ำหอมนะคะ <laughs> จะรีวิวน้ำหอมต่อเลยนะเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทย Butterfly มารายงานตัวอีกแล้วจ้าอะไรอีกอะปรุง Flower Water แล้วก็แบรนด์ไทยน้องใหม่แบรนด์ All Fan Original นะคะน้ำหอม Primal Number 1 ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย